ดราม่าทีมชาติซาอุดิอาระเบียนะครับไล่นักเตะตัวหลักออกจากทีมไปถึง หก คนเลยทีเดียวนะครับก่อนการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Asian Cup สองพันยี่สิบสาม ที่จะเกิดขึ้นนะครับโดยโรเบโต มันชินี่นะครับได้ให้สัมภาษณ์นะครับกับสื่อของทางซาอุนะครับแล้วก็สื่อของเอ่อทาง เอ เอฟ ซี ว่าทำไมเขาถึงถอนนักเตะออกจากทีมนะครับเมื่อวันก่อนนะครับที่จะเริ่มการแข่งขันนะครับซึ่งนักเตะทั้ง หก คนเนี่ยก็เป็นขาประจำนะครับของทีมอยู่แล้วนะครับแล้วโรเบโต มันชินี่เนี่ยทำไมถึงมีการตัดออกแล้วก็ไล่กลับประเทศไปเลยนะครับคนแรกนะครับนั่นก็คือสุลต่านอัลกำนังนะครับแบ็คขวาของอัลนาเซอร์นะครับซึ่งแจ้งว่าถ้ามาแล้วนะครับเขาแจ้งทางทางสตาฟโค้ชนะทางมันชินี่ว่าถ้ามาแล้วเขาไม่ติดตัวจริงไม่มาดีกว่าเพราะว่ายังไงมันชินี่ก็ไม่ได้ให้เขาเป็นตัวจริงอยู่แล้วนะครับมันชินี่เนี่ยชอบที่จะใช้สะอาดอับดุลฮามิดแบ็คขวาของทีมนะครับจากอัลฮิเราเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักมากกว่าทางเอากำนังนะครับซึ่งเอากำนังเขาก็แหมเขาก็เก่งนะอยู่อัลนาเซอร์ก็ไม่ได้เป็นรองใครเนี่ยนะครับมันชินี่เลยให้ความเห็นว่าผมไม่ควรตัดสินใจว่านัดไหนใครจะเหมาะสมและผมการันตีให้ไม่ได้นะครับเมื่อการันตีให้ไม่ได้ก็ถอนทีมไปเลยดีกว่านะครับคนที่สองนะครับนาวะอัลคิดีจากอัลนาเซอร์เหมือนกันนะครับคือตอนแรกนี่ก็มีชื่อติดทีมมานะแต่ว่า คิดอะไรไม่รู้นะครับก็ไปคุยกับโค้ชผู้รักษาประตูของทีมนะครับแล้วก็เอ่อมาอยู่ๆก็มาแจ้งว่าไม่อยากอยู่ที่ต่อถ้าไม่ได้เป็นตัวจริงนะครับซึ่งมันชินี่ก็บอกว่าผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาคิดแบบนี้นะครับทั้งที่ยังไม่มีใครรู้สิบเอ็ดตัวจริงเลยนะครับคนที่สามนะครับซามาอัฟารัตนะครับกองกลางตัวเก่าจากอัลฮิลาวัยสามสิบสี่ปีนะครับก็ให้เหตุผลว่าไม่อยากเล่นเกมกระชับมิตรในเมื่ออยู่ภายใต้การคุมทีมของมันชินี่แล้วเนี่ยจะเลือกว่านัดไหนอยากเล่น นัดไหนไม่อยากเล่นเนี่ยผมก็คงไม่เอามาร่วมด้วยซึ่งมันชินี่ก็กล่าวแบบนี้นะครับส่วนคนที่สี่นะครับคาเลตเอากำนังนะครับวัยยี่สิบสามปีนะครับก็เป็นพี่น้องกับสุลต่านเอากำนังนะครับจากสโมสรอัลนาเซอร์เหมือนกันนะครับก็ตามพี่ชายไปอีกคนนะครับก็คืออันเนี้ยมันชินี่บอกได้แค่ว่าถ้าเขาไม่พอใจก็แล้วแต่ก็คือผมไม่บังคับอันนี้ก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะอุตส่าห์ถูกเรียกติดทีมมาแล้วแล้วแล้วจะกลับไปทำไมนะครับคนที่ห้านะครับโมฮัมเหม็ดมารานะครับกองหน้าวัยสิบเก้าปีจากอัลนาเซอร์เหมือนกันนะครับก็ไม่พอใจในบทบาทที่ผ่านมานะครับคือได้ลงเล่นน้อยเกินไปในหลายๆนัดนะครับแล้วก็ไม่สามารถยิงประตูได้ในทีมชุดใหญ่นะครับแล้วก็จึงไม่โอเคที่จะติดทีมชาติชุดนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มาชินี่นะครับให้สัมภาษณ์ไว้นะครับคนสุดท้ายอาลีฮาซาซีนะครับกองกลางจากสโมสรอัลดิฟาร์นะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยพอใจในสถานะตัวสำรองของตัวเองเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นตัวหลักของทีมอัลอิติฟาร์นะครับท่ามกลางนักเตะต่างชาตินะครับแต่ว่ากับทีมชาติเนี่ยเป็นสำรองเฉยเลยนะครับก็ไม่โอเคที่จะติดทีมชุดนี้ก็แล้วแต่นะครับนักเตะทั้งหมดเลยนะครับทางมาชินี่ก็ให้สัมภาษณ์ประมาณนี้นะครับก็ไม่เข้าใจนักเตะทั้งหกคนเหมือนกันว่าคิดอะไรอยู่นะครับส่วนทางด้านทางด้านอับบาสอัลฮัสซันนะครับกองกลางดาวรุ่งจากสโมสรอัลฟาเทกับไอมันยายาปีกขวาจากสโมสรอัลนาเซอร์นะครับมันชินี่เนี่ยก็ไม่ได้เหตุผลอะไรนะครับแต่อัลฮัสซันเนี่ยจะไม่พอใจที่อัลกัมดีดาวรุ่งของอัลอิติฮัดได้โอกาสมากกว่า นะครับส่วนไอมันยาย่าน่าจะเป็นเพื่อนหลายคนอัลนาเซอร์เลยขอถอนตัวนะครับไปบ้างนะครับไปทัวร์จีนดีกว่าอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เห็นนักเตะอัลนาเซอร์มีปัญหากับมันชินี่หลายคนแบบนี้นะครับแต่ว่าในทีมชาติชุดนี้ก็ยังเหลือนักเตะอัลนาเซอร์ในทีมอยู่ถึงห้าคนนะได้แก่นาเกตอัลนาจ้านะครับผู้รักษาประตูมือสองนะครับอาลีอาลาจิมี่นะครับเซนเตอร์ฮาร์ฟอับดุลลาอัลไคบอรีกองหลังตัวรับแล้วก็อับดุลรามานการิบตำแหน่งปีกนะครับแล้วก็ซามีอัลนัจเจนะครับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ยังเป็นกำลังหลักสำคัญที่คอยช่วยซาอุอยู่นะครับหากชอบคอนเทนต์สไตล์นี้นะครับของทางเพจไปดูบอลยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ของไปดูบอลด้วยนะครับเราเป็นเพจที่ทำกิจกรรมดีๆนะครับในการจัดทริปจัดทัวร์ไปดูบอลที่ต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจไปดูบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษลาลิกาสเปน ยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับเราก็มีจัดอยู่นะครับในช่วงกลางปีนะครับยังไงสอบถามเข้ามาได้ที่ Line at gotostadiums ได้เลยนะครับวันนี้ผมแอดมินเฟรนนะครับยังไงถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมก็ไม่ใช่กูรูนักวิเคราะห์วิจารณ์นะครับหรืออินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังอะไรเงี้ยครับเราก็พยายามจะทำคอนเทนต์กิจกรรมดีๆนะครับแล้วก็นำเสนอให้กับเพื่อนๆที่ชอบฟุตบอลรักฟุตบอลเหมือนเรานะครับวันนี้ยังไงลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับกิจกรรมดีๆจากทางเพจไปดูบอลนะครับนั่นก็คือทางเรามีการจัดทริปจัดทัวร์ดูบอลนะครับลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับระหว่างลิเวอร์พูลกับวูฟนะครับแล้วก็อาร์เซนอลนะครับกับเอเวอร์ตันนะครับในวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสิบเจ็ด นะครับใครที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลหรือแฟนอาร์เซนอลนะครับพร้อมอยากจะเดินทางไปดูด้วยกันนะครับสามารถที่จะสอบถามติดต่อทางเพจไปดูบอลที่ Line at gotostadiums ได้เลยนะครับซึ่งเราเนี่ยก็จะพาไปดูบอลนะครับคือแยกไปเลยว่าใครไปดูอาร์เซนอลก็ได้ใครไปดูลิเวอร์พูลก็ได้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะไปขอถ่ายภาพนะครับแล้วก็รอขอลายเซ็นนะครับนักฟุตบอลและโค้ชอย่างเยอร์เกนคล็อปด้วยนะครับพาไป drink ดังๆนะครับหาร้านอร่อยๆทานกันนะครับนอกจากนั้นเนี่ยแวะถ่ายภาพแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญนะครับซึ่งนั้นนี้บอกได้เลยว่าราคาตั๋วเนี่ยมีราคาสูงมากๆนะครับใครที่จองมาก่อนจะได้ในราคาที่สบายกระเป๋านะครับถูกกว่าตาท้องตลาดแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจองหลังสิบมกราคมโอ้โหบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยอาจจะพุ่งไปสุดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครพร้อมสนใจนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลหรืออาร์เซนอลนะครับสอบถามข้อมูลได้ที่ Line at gotostadiums ได้เลยนะครับ